Beyond Investment Beyond Wealth เรื่องเล่าหุ้นเช้านี้ จากผลประกอบการไตรมาส สาม ของ NASDAQ ออกเป็นส่วนใหญ่ ตลาดได้มีการปรับ อี พี เอส Revision ของดัชนี NASDAQ ขึ้นต่อเนื่อง ขณะที่ดัชนี NASDAQ ปรับตัวย่อตัวลงมาแรง จน upside เปิดกว้าง และจากสถิติในอดีต เมื่อไหร่ที่ดัชนี NASDAQ มี upside สิบสอง เดือนสูงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บวก หนึ่ง เอส ดี มักจะเห็นการ rebound ของดัชนีกลับมาอยู่ที่ระดับ upside เฉลี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์แสดงว่าปัจจุบันดัชนี NASDAQ อาจฟื้นช่วงสั้นๆ ได้ราว ห้าเปอร์เซ็นต์จึงแนะนำเก็งกำไรดัชนี NASDAQ DR เอ็น ดี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง ขอบคุณข้อมูลจากบทวิเคราะห์ SYNAPSE Market Insights by ASIAPLUS วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนักวิเคราะห์ คุณภราดรเตียรณประโมท คุณภวัฒน์พัทรพงศ์ คุณสิริรักษ์พันวงศ์ และคุณธนัทกฤษสัจจะมงคล บรรยายโดย Asia Plus Wealth Ranger ฟรัง ซี เอช เอฟ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ